แม่พ่อรักลูกมากนะคะ แต่เวลาพูดมาเนี่ยมันกลายเป็นมีดที่กรีดใจลูกอย่างเงี้ยค่ะ นิ่งค่ะ
อืม
<laughs> คือเราต้องมีสติให้เยอะมาก ความคิดเห็นที่แตกต่างจริงๆแล้วมันคือความงดงามนะ ค่ะ
อืม
ลูกคิดอย่างแม่คิดอย่าง ฟังกันสิคะ อันแรกเลยนะ หัวใหญ่ๆนี่คือเรื่องของความเข้าใจเนาะ แต่หลักๆคือ1การฟัง บางครั้งเนี่ยเราฟังลูกไม่เป็นอ่ะ
อืม
ขนาดเราอยู่ในสายงานที่เป็นสุขภาพจิตนะ มันก็อดไม่ได้ในบางครั้งที่แบบเอาความคิดเห็นเราไปก่อนเงี้ยค่ะ ลูกอาจจะกำลังพูดอย่างนึงขึ้นมา แต่เราก็ แบบตัดบทไปเลยอ่ะ คือไม่ได้หยุดแล้วก็ฟังเขา แล้วถ้าเขาได้พูดอะไรขึ้นมานะคะ อันนี้คือประสบการณ์ตรงเลย ถ้าลูกได้พูดอะไรขึ้นมา ให้ความใส่ใจในการฟังอะค่ะ เราเป็นพ่อแม่แล้วยิ่งเป็นพ่อแม่ยุคใหม่เนี่ย เราต้องตระหนักอะ ต้องรู้ว่าเนี่ยเราเป็นพ่อแม่นะ นี่คือลูกเรานะ เรากำลังสร้างคนคนหนึ่ง คือมีสติอะ ร้อนได้ แต่เราร้อนแบบไหนอะ อยากบอกว่าใช้ภาษาเรียกว่า I message เนาะ อย่างส่วนตัวก็จะสอนลูกในแนวนี้ด้วย แล้วก็คนรอบข้างเราก็จะบอกเขางี้ด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่พ่อแม่ ทุกคนที่เลี้ยงลูกในครอบครัวจะต้องเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยกัน เวลาร้อนร้อนได้ แล้วบอกเลยว่าตอนนี้แม่รู้สึกโกรธ ตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยโอเคเลยนะ กับคำพูดที่หนูพูดมา คือบางครั้งลูกอาจจะพูดคำที่ไม่เหมาะ หรือว่าลูกอาจจะร้องแบบ อย่างเงี้ยท่าทีหรืออะไรที่แบบโกรธออกมาค่ะ แล้วบอกว่าเรารู้สึกไม่โอเคกับสิ่งที่ลูกกำลังแสดงออกนะ เพราะว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ยมันทำให้เรา รู้สึกว่า อะไรก็ว่ามา มันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะอะ แล้วมันทำให้ มันไม่โอเค บอกได้อะค่ะ คำว่าโอเคไม่โอเคนี้เด็กเข้าใจ คัมภีร์การเลี้ยงลูกถึงจะมีเป็นหนังสือเป็นเล่มๆนะ มีสอนในหลักสูตรนะ สอนอะไรมามากมาย มันเอามาใช้ได้จริงส่วนหนึ่ง นะคะ เอามาใช้ได้จริงส่วนหนึ่งโดยหลักการ แต่มันเอามาใช้ในชีวิตจริงไม่ได้ทั้งหมดค่ะ ทฤษฎีก็คือทฤษฎี สิ่งที่เอามาใช้ได้จริงเนี่ย ก็คือการที่เราเอาทฤษฎีที่เรารู้เนี่ยมาจัดการกับตัวเราเองด้วยความเข้าใจ แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับลูกด้วยความเข้าใจด้วยเช่นกัน นะคะ เพราะว่าการสร้างคนคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลย เรารักลูก พ่อกับแม่หรือผู้ปกครองที่ดูแลอยู่เนี่ยเป็นคนที่มีพลังสำหรับลูกนั่นแหละที่จะมอบรักมอบความภาคภูมิใจสร้างเขาขึ้นมานะคะเพราะงั้น ทำกับเขาแบบที่เขาเป็นค่ะแบบที่เขาเป็นเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นไม่ใช่เข้าใจในมุมมองของตัวเองว่าทฤษฎีว่าอย่างนี้1 2 3 4 5แล้วก็เดินตามนั้นเลยค่ะมันใช้ไม่ได้ทั้งหมดค่ะ หลักสูตรพ่อแม่นี่ไม่มีหลักสูตรสำเร็จรูปตายตัวนะคะมีแต่เป็นทฤษฎีแล้วก็เอามาปรับใช้กับตัวเอง นะคะแล้วก็ มันไม่ใช่แค่ตัวเราที่เป็นพ่อแม่เนาะแต่ว่าผู้ปกครองอื่นๆปู่ย่าตายายก็ด้วยเช่นกันนะคะ จริงๆแล้วมันมีทั้งบวกลบเนาะมีทั้งคุณและโทษ ให้เด็กเล่นได้ค่ะไม่ได้ห้ามนะคะแต่ ต้องมีข้อจำกัดสำหรับเด็กด้วยเพราะว่าเราก็ต้องรู้ถึงเรื่องอันตรายของเด็กกับมือถือด้วยเช่นกันนะคะแต่นิดนึงก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะจำกัด ในเรื่องของ เว็บหรือเรื่องที่เด็กเข้าไปดู หรือถ้าเข้าไปดูด้วยอย่างเงี้ยค่ะคอยชี้แนะคอยบอกว่าอันนี้เป็นยังไงแบบนี้คือดูด้วยกัน นะคะ ขณะเดียวกันก็ต้องควรมีเรื่องของวินัยอ่ะคือจำกัดเวลาให้แต่การจำกัดเวลาเนี่ยก็ไม่ควรที่จะจำกัดโดยคุณพ่อคุณแม่อย่างเดียวนะอาจจะต้องคุยกันพ่อแม่อาจจะต้องฟังเสียงลูกเอ้ยลูกต้องการแบบไหน แล้วขอบเขตเป็นแค่ไหนให้เวลากันอย่างไรตกลงร่วมกัน นะคะแล้วขณะเดียวกันอาจจะต้องสื่อสารสร้างความเข้าใจกับเด็กด้วยว่ามือถือมันมีอันตรายอะไรบ้างเช่น มันส่งมาที่หน้าจอเราได้เนี่ยเพราะว่ามันมีคลื่นอยู่คลื่นหนึ่งขึ้นมามันต้องใช้เครื่องพิเศษในการจับในการดูได้อย่างเงี้ยซึ่งพอเข้ามานานๆนะรู้ไหมว่าเนี่ยถ้าเกิน30นาทีนะมันจะทำให้ความจำของหนูลดลง หนูคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหาแนวร่วมคือสื่อสารข้อมูลข้อเท็จจริงให้ลูกได้รู้ ใช้ภาษาของเขาภายใต้วัตถุประสงค์ลึกๆนะวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือว่าเพื่อให้ลูกเข้าใจในภาษาที่ลูกเข้าใจไม่ใช่ภาษาพ่อแม่ที่แบบเป็นทางการหรืออะไรที่ลูกฟัง
อืม
ก็ไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ ลูกเนี่ยหนึ่งเป็นผลผลิตของเราเราอยากทุกคนนะมีความคาดหวังอยากจะให้ลูกเป็นเด็กดีเชื่อฟัง ทำอะไรต่างๆได้เติบโตเรียนรู้คือเรามีความหวังดีกับลูกแต่ความหวังดีของเราเนี่ยมันกลายเป็นความคาดหวัง มันไม่ใช่แค่หวังนะแต่มันเป็นความคาดหวังคุณพ่อคุณแม่นึกถึงเวลาเรารัดเข็มขัดนะเราคาดเข็มขัดของเราถ้าเราคาดแน่นเราก็อึดอัดถูกไหมคะเราก็เจ็บด้วยนะ
อืม อืม
ถ้าเป็นตัวเราแต่ถ้าเราไปคาดเนี้ยในเอวของลูกเนี่ยนะในใจของลูกเนี่ยยิ่งคาดเท่าไหร่ลูกก็จะกดดันและรู้สึก อึดอัดมากขึ้นเพราะงั้นเราต่างหากที่จะต้องรู้ตัวเราเอง เราอยากหวังดีกับลูกทุกอย่างแต่เราก็ต้องแสดงออกถึงความหวังดีของเราความหวังของเราความคาดหวังของเราเนี่ยในภาพของลูกเข้าใจในสิ่งในภาพที่ลูกเขาเป็นเพราะงั้นถึงบอกว่าความเข้าใจสำคัญที่สุด เขาคือผลผลิตของเราแล้วก็เป็นมนุษย์ตัวน้อย การก้าวเดินของคุณพ่อคุณแม่อาจจะก้าวขาได้ยาวเพราะขาคุณพ่อคุณแม่ยาว แต่หนึ่งก้าวของพ่อแม่กับหนึ่งก้าวของลูกเนี่ยไม่เหมือนกัน ถ้าเราชะลอแล้วก็มองขาของเขามองให้เห็นว่าขาเขาเท่านี้เราก็ก้าวให้สั้นลงแล้วก็เดินไปด้วยกันกับเขาอันนี้มันจะทำให้เราได้เข้าใจกันและกันมากขึ้น
อืม
เอาเรื่องใกล้ตัวลูกชายเรียนที่โรงเรียน
เออ
นาฬิกาไอโม่ก็จะมีเพื่อนที่ ใช้นาฬิกาไอโม่ของแท้เลยนะตอนนั้นราคาเป็นหมื่นนะเป็นหมื่น
อืม
กับเด็กเด็กป.1 อะนะ <laughs> ในสมัยนั้น <laughs> คือตอนนั้นเด็กป.1
<laughs>
มา ก็ปรากฏว่าในห้องก็มีเรื่องนี้เข้ามานะคะก็มีซื้อนาฬิกา เราเองเราก็พอต่อมาก็มันก็มีนาฬิกาที่ของจีนเนาะที่มันไม่ใช่ไอโม่นะแต่ว่ามันเป็นฟังก์ชันที่เหมือนกันเลยตามตัวได้อะไรได้ดูนาฬิกา อย่างเงี้ยค่ะก็ซื้อมาจากราคาหมื่นแล้วซื้อได้ในราคาหลักร้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปรากฏว่าก็ เพื่อนก็มีการเหยียดกันนะ เฮ้ยของปลอมชี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมีอะไรเข้ามาเนี่ยกลับมาวันแรกลูกถอดเลยไม่ใส่
อืม อืม อืม
ว่าเพราะอะไรหนูได้ถอดนาฬิกาไว้ละลูกเนี้ย บอกว่าเขาก็บอกไม่อยากใส่ แค่นี้ค่ะไม่อยากใส่รู้ละเป็นยังไงลูกก็เริ่มฟัง แล้วลูกก็จะบอกว่าก็เพื่อนอ่ะเขามีของแท้ของเรามันไม่เหมือนเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะรู้เลยว่าลูกรู้สึกด้อย <laughs> เป็นปมด้อย แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เข้าพวกและถูกเพื่อนแยกออกมาจากพวกเหมือนเป็นอีกชนชั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องสร้างความเข้าใจกับลูกใหม่ ตอนนั้นรู้สึกว่าคุยกันว่า ฟังก์ชันที่แท้จริงของนาฬิกาคืออะไร ดูเวลารู้เวลา แล้วฟังก์ชันที่ต้องเป็นรุ่นนี้คืออะไรก็คือว่ามีอะไรฉุกเฉินติดต่อพ่อแม่ได้ แต่เรื่องของความโก้เก๋ทันสมัย แบบแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ extra เราเอา core หลักๆอะตัวหลักๆว่าฟังก์ชันมันคือตรงนี้ลูกคิดยังไง ลูกก็บอกก็เข้าใจนะก็ยังรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเพื่อนอยู่ ถ้าพ่อแม่ อาจจะใจอ่อนซื้อให้เลยแต่ของตัวเองนี้พอพูดอย่างนี้คือสื่อสารเข้าใจแล้ว ลูกเลือกใส่หรือไม่ใส่เป็นเรื่องของลูกละ ประมาณนี้ค่ะเราก็จะนิ่งเฉย
อืม
ต้องความหนักแน่นนะคะ
อืม
ถามว่า ซื้อได้ไหม เชื่อว่าพ่อแม่ซื้อให้ได้ ซื้อให้ได้คือถ้าจะซื้อยอมลูกอย่างเงี้ยค่ะซื้อให้ได้ แล้วถามว่าลูกมีส่วนแชร์และซื้อกันไหมในเวลานั้นณเด็กขนาดนั้นเนี่ยพ่อแม่เราอาจจะต้องมองว่ามันเหมาะสมกับลูกหรือเปล่าในการใช้หรือว่าใช้แล้วปล่อยไปเพราะว่าเมื่อคุณเริ่มต้นที่หนึ่ง ตอบสนองความต้องการตามเทรนด์ตามอะไรไปมันจะมีชิ้นที่2ชิ้นที่3ชิ้นที่4ตามมา ซึ่งเราก็ต้องคอยตามแบบนี้ตลอดเวลาเพราะงั้นพ่อแม่ก็ต้องหนักแน่นด้วยสุดท้ายลูกได้เรียนรู้ว่า คุณค่าของสิ่งที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ภายนอก ที่เกิดขึ้นมา คือพ่อแม่เนี่ยจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าพูดเหยียดลูก ทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอก
อืม
ทำมาหลายครั้งแล้วทำไม่ได้หรอกแบบเนี้ย อย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้ลูกรู้สึกว่าเป็นการบูลลี่ลูกโดย ไม่รู้ตัวนะ เอาเรื่องเข้าไปดูแบล็คพิงค์ไหม
อ่าเรื่องไปดูแบ็คพิงค์
แบล็คพิงค์ล่าสุดเนี่ยเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะลูกอาจจะบอกว่าแบบเอ้ยยังไงก็ต้องไปดูแบล็คพิงค์ให้ได้
อืม
นะคะแต่มันมีจุดต่างนิดนึงว่าเพื่อนๆเขาก็ไปกันหมดอ่ะแต่ว่าหนูไม่ได้ไป แล้วเพราะอะไรอ่ะเช่นเขาความต่างคือเขาอยากจะไปดูแต่ด้วยข้อจำกัดของ ค่าตั๋ว ข้อจำกัดของตั๋วที่มีจำกัดแล้วทำให้เขาไม่ไปแล้วก็หงุดหงิดอะไรขึ้นมานะคะพ่อแม่ทำไง
อืม
ก็มันก็เป็นความคิดเห็นที่ต่างละพ่อแม่จริงๆไม่อยากให้ลูกไปเลยเพราะว่ามีความห่วงนะคะเห็นไม่ตรงกันละ ลูกอาจจะมองว่า พ่อแม่ไม่สนับสนุนพ่อแม่ไม่ตามใจ พ่อแม่ไม่เข้าใจหนูหรอกว่าเป็นยังไงอันนี้คือเรื่องอิทธิพลของสื่อดาราอะไรต่างๆเข้ามาเราอาจจะใช้การพูดคุยว่า จริงๆแล้วถ้าเราได้มีโอกาสได้ไปอ่ะแบล็คพิงค์น่าสนใจนะลูกมันมีเพลงนั่นเพลงนี้อันนี้คือเหมือนแบบพูดคุย โหลิซ่าเหรอเป็นตัวแทนของคนไทยเลยนะแม่ก็ชอบนะลูก
อืม
ใช่ใช่แม่เขาลิซ่าเขาแบบน่ารักมากเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยโรเซ่อีกอะไรมาอีกคือเราก็ต้องรู้ว่าไอ้แบล็คพิงค์อ่ะเป็นยังไงมีใครบ้างตัวหลักๆอะไรที่ลูกเราชอบบ้างเอาประเด็นนั้นเนี่ยมาคุยกับลูกแล้วก็บอกว่า
อืม
ถ้าได้มีโอกาสไปมันก็ดีอยู่แต่ในตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่มันทำให้ลูกไม่สามารถไปได้เนาะแล้วแม่ก็ช่วยอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้เช่น หาตั๋วเครื่องบินก็ยากนะลูกตอนนี้เดินทางไกล แล้วก็หาตั๋วเข้าคอนเสิร์ตก็ยากนะลูกอันนี้ แม่เองแม่ก็ ด้วยข้อจำกัดแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงตามความต้องการเราได้ทั้งหมด จริงๆแม่ก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะที่ลูกไม่มีโอกาสได้ไปร่วมกันเหมือนกับเพื่อนๆเห็นไหมคะแสดงความรู้สึกเราออกมา แม่ก็รู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายเหมือนกันนะแต่แม่ก็คิดว่ามันมีทางออกอื่นที่เราจะได้ดูตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกคิดว่ายังไง คือจะเป็นเหมือนกับการสื่อสารเห็นไหมคะพูดคุยกันสร้างความเข้าใจเราฟังความเห็นเราฟังความรู้สึกของลูกแล้วก็ให้เขาได้พูดมาแล้วเราคุยกับเขาแล้วตรงกลางอ่ะตรงกลางมันคืออะไร ค่ะแล้วช่วยกันลูกจะรู้สึกว่า พ่อแม่ ก็อยู่ข้างเขานะเพราะงั้นในประเด็นเหล่านี้เนี่ยคือความต่างในเรื่องของความคิดความต่างในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก
อืม
นะคะพอได้มาพูดคุยกันเนี่ยมันจะทำให้ช่องว่างที่เกิดขึ้นในความแตกต่างทั้งระหว่างวัยทั้งความแตกต่างในความคิดด้วยเนี่ยมันจะทำให้ใกล้กันมากขึ้น โดยมุมมองส่วนตัวแล้วก็มองจากหลายๆครอบครัวที่มาปรึกษาด้วยเนี่ยนะคะเราจะเห็นช่องว่างของการสร้างความเข้าใจการพูดคุยเยอะมากอันนี้เป็น concept หลักสำคัญเลย แม่พ่อรักลูกมากนะคะแต่เวลาพูดมาเนี่ยมันกลายเป็นมีดที่กรีดใจลูกอย่างเงี้ยค่ะมันก็สร้างความเข้าใจไม่ได้
อืม
นะคะต้อง ฟัง แล้วก็เข้าใจ แล้วก็ตอบสนองด้วยความเข้าใจ ในสถานการณ์นั้นๆจริงๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือก็ต้องทำตัวเป็นแบบอย่างด้วย ถ้าเราเป็นนักโวย เป็นพายุให้ลูกได้เห็นบ่อยๆลูกก็จะเป็นพายุแล้วก็เป็นนักโวยแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าเรานิ่งแล้วฟังแล้วพูดคุยแชร์ความคิดเห็นกันยอมรับในความแตกต่าง แล้วก็ เข้าใจกันและกันในความต่างที่มีเนี่ย ลูกเราก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ ค่ะ
อืมอืมตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนนะครับ
ใช่ใช
เพราะฉะนั้น่ พ่อแม่อยู่อย่างมีความสุขแล้วก็มีการสื่อสารที่ดีเนี่ยลูกก็จะมีความสุขไปด้วยอานะครับ
อืม อืมคืออยากจะบอกว่า เด็กถ้าผู้ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยลูกเราเป็นเด็กเนาะมันก็จะแบบจะพูดคุยง่ายหน่อยถูกไหมคะหรือ การรับมือกับอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันก็จะดูง่ายขึ้นแต่พอลูกเริ่มโตขึ้นในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันจะมีความท้าทายเพิ่มขึ้นไปด้วยโดยเฉพาะเวลาที่ลูกเข้าสู่ช่วงจะวัยรุ่นก็ยังไม่วัยรุ่นจ๋าอย่างเงี้ยค่ะกำลังเริ่มเปลี่ยนร่างกายเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนฮอร์โมนเปลี่ยน อันนี้พ่อแม่จะต้องเป็นผู้ที่ทำหน้าที่เป็นบทบาทของผู้ที่รับฟังอ่ะให้มากให้มากๆเลย นะคะถ้าบ้านเราน่าอยู่นะคะบ้านเราน่าอยู่หมายถึงมีความรักมีความเข้าใจกันพูดคุยกันมีคนพูดมีคนฟังบ้านเราก็น่าอยู่ นะคะเราจะรู้สึกว่า บ้านที่เราสร้างเขาเนี่ยมันจะเป็นที่ปลอดภัยสำหรับลูก หมายถึงว่าเป็นที่ที่ปลอดภัยให้ลูกได้รู้สึกว่าเขามีความอบอุ่นที่อยู่ที่บ้านมีพ่อแม่ที่ไว้ใจได้ นะคะเพราะงั้นเนี่ยเวลาลูกโตขึ้นเนี่ย การที่เขามีเบ้าหลอมแบบนี้อยู่เนี่ยที่เป็นอยู่เบื้องหลังเขาในการเดินไปข้างหน้าของเขาเนี่ยเมื่อเขารู้สึกมั่นคงปลอดภัย นะคะเขาจะเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ พ่อแม่ก็จะวางใจเขาได้มากขึ้นด้วยนะคะ
อืม
แม่ไม่เข้าใจหรอกว่าเกมมันสนุกยังไง แม่ไม่เข้าใจหรอกว่าแบบเพื่อนเขาก็เล่นแล้วผมก็เล่นเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าแม่บังคับไม่ให้เล่นเลยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเหมือนกับ
อืม
กำแพงกั้นระหว่างเรา ถามว่าต้องทำยังไงบอกอ๋อ เออใช่นะเออแม่ก็เห็นด้วยนะเออการเล่นเกมมันก็ดีนะ เออมันดียังไงล่ะลูกอย่างเงี้ยค่ะให้เขาได้พูดถึงว่าเออความรู้สึกของเขาต่อเกมเป็นยังไง แล้วที่ลูกพูดมาเนี่ยเออแม่เห็นด้วยนี่เริ่มเป็นพวกกันละนะคะแต่แม่ก็คิดว่า การที่เล่นแบบนี้เล่นมากๆเกินไปเนี่ยแม่รู้สึกเลยนะเนี่ยขนาดมองแค่นี้เนี่ยตาแม่เริ่มแบบ มันถูกแสงจ้าน่ะแล้วอยู่นานๆหนูคิดเป็นยังไงคือให้เขาได้มีส่วนร่วมในการพูดในการคุย นะคะแล้วก็ เติมเต็มความเข้าใจเข้าไป นะคะประมาณนี้ก็จะทำให้คือเราได้มีการสื่อสารกันและกันมากขึ้น การพูดคุยกันให้มากขึ้นการนั่งข้างๆนะคะสบตากันแชร์ความคิดเห็นร่วมกันเสมือนว่าเราเป็นเพื่อนกันน่ะ เหล่านี้มันจะทำให้ได้ หนึ่งละได้เวลาอยู่ด้วยกันอยู่ใกล้กันสื่อสารกันมากขึ้นแล้วความเข้าใจต่างๆก็ตามมาด้วย แต่พ่อแม่ต้องมีจุดยืนด้วยค่ะเช่นเรื่องของวินัยอย่างที่บอกอะค่ะอันนี้สำคัญมาก การเลี้ยงลูกเนี่ยจำเป็นต้องมีเรื่องวินัยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่าให้เป็นเหมือนกับพ่อแม่รังแกฉัน ถ้าเรารักลูกอะโอ้ลูกตามใจลูกทุกอย่างเนี่ยพอเขาโตขึ้นมาเขาจะบอกได้ว่าก็พ่อไม่เคยบอกแม่ไม่เคยบอก แล้วผมมารู้ทีหลังอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นพ่อแม่รังแกฉัน ช่วงวัยเด็กเนี่ยเป็นช่วงวัยทองนะคะในการที่จะ สอนไม้อ่อนดัดง่ายเนาะไม้แก่ดัดยากอย่างเงี้ยค่ะคือสอนแล้วพูดคุยให้เพราะงั้นเนี่ย มันเป็นความท้าทายค่ะที่ต้องพูดคุยให้เวลา สื่อสารกันให้เข้าใจแล้วก็มีวินัยให้กับลูกด้วยค่ะ
อืมความ
พ่อแม่ก็มีหัวจิตหัวใจนะ มีสิทธิ์ที่จะโกรธมีสิทธิ์ที่จะโมโหไม่พอใจอะไรได้แต่พ่อแม่ต้องดูแลสุขภาพจิตตัวเองคือรู้เท่าทันตัวเอง นะคะรู้ว่าตอนนี้กำลังโกรธอยู่ นะรู้เท่าทันตัวเองอันที่สองคือต้องรู้วิธีในการจัดการ อารมณ์ของตัวเองในตอนนั้นด้วย เราก็เป็นมนุษย์เนาะค่ะรู้เท่าทันอารมณ์รู้วิธีในการจัดการอารมณ์ตัวนั้นของตัวเองและก็ต้องรู้วิธีในการพูดด้วยนะคะอันนี้คือถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยเราจะค่อยๆพัฒนาตัวเราด้วย รู้เข้าใจตัวเอง เมื่อรู้เท่าทันอารมณ์รู้เท่าทันความคิดของตัวเองมีสติในการที่จะจัดการอารมณ์นั้นได้ นะคะถ้าเครียดมากๆโกรธมากๆก็เลี่ยงค่ะเผชิญหน้าไม่มีประโยชน์เลี่ยง เลี่ยงแล้วก็ไปทำตัวเองให้โล่งๆแล้วก็เข้าใจทำความเข้าใจในสิ่งที่ เผชิญอยู่แล้วก็ปรับนะคะตรงนี้เข้ามา ก็ไม่ว่าจะมาในเวอร์ชั่นไหนค่ะจิตใจของพ่อแม่เนี่ยถ้าหากว่า ยอมรับยืดหยุ่นและปรับตัวเนาะที่สะท้อนถึงจิตใจที่เข้มแข็งของพ่อแม่เนี่ยมันก็จะทำให้กับตัวเราเองอะเข้มแข็งขึ้น นะแล้วก็จะสร้างลูกให้เข้มแข็งด้วยเช่นกันนะคะแล้วมันก็จะมีผลต่อเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วย แม่ก็มีหัวจิตหัวใจนะพ่อก็เหมือนกันนะคะมีหัวจิตหัวใจไม่ใช่ว่าจะต้องเย็นตลอดเวลา เราไม่ใช่น้ำแข็ง นะคะเราเป็นน้ำที่มีสถานะรอบข้างโดนความร้อนเราก็ร้อนได้เจอความเย็นเราก็เย็นได้คือมันต้องเป็นไปตาม
อืม
สถานะตรงนั้นได้แต่สิ่งสำคัญคืออย่างที่บอกว่าเราเป็นพ่อแม่และยิ่งเป็นพ่อแม่ยุคใหม่เนี่ยเราต้องตระหนักอะต้องรู้ว่าเนี่ยเราเป็นพ่อแม่นะนี่คือลูกเรานะเรากำลังสร้างคนคนหนึ่งคือมีสติอะร้อนร้อนได้ แต่เราร้อนแบบไหนอะ อยากบอกว่าใช้ภาษาเรียกว่า I message เนาะอย่างส่วนตัวก็จะสอนลูกในแนวนี้ด้วยแล้วก็คนรอบข้างเราก็จะบอกเขางี้ด้วยค่ะไม่ใช่แค่พ่อแม่ทุกคนที่เลี้ยงลูกในครอบครัวจะต้องเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยกัน เวลาร้อนร้อนได้แล้วบอกเลยว่าตอนนี้ แม่รู้สึกโกรธ ตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยโอเคเลยนะกับคำพูดที่หนูพูดมาคือบางครั้งลูกอาจจะพูดคำที่ไม่เหมาะ หรือว่าลูกอาจจะร้องแบบ ทางเนี้ยท่าทีหรืออะไรที่แบบโกรธออกมาค่ะแล้วบอกว่าเรารู้สึกไม่โอเคกับสิ่งที่ลูกกำลังแสดงออกนะเพราะว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ยมันทำให้เรา รู้สึกว่า อะไรก็ว่ามามันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะแล้วมันทำให้ มันไม่โอเค บอกได้อะค่ะคำว่าโอเคไม่โอเคนี้เด็กเข้าใจ
ครับ
คือสื่อสารด้วยความเข้าใจหนึ่ง บอกสิ่งที่เขาแสดงออกนะ บอกความรู้สึกของเราเนาะ แม่รู้สึกว่าจุดๆๆนะแม่รู้สึกไม่ค่อยโอเคกับสิ่งที่ลูกทำเลยอะ เพราะอันที่สองคือเพราะอะไรเพราะสิ่งที่ลูกทำเนี่ยมันทำให้ อะไรก็ว่ามา แล้วบอกได้ว่าถ้าจะดีกว่านี้อันที่3ถ้าจะดีกว่านี้ควรจะยังไงนะคะ เด็กก็คือเด็กการรับรู้ความเข้าใจของเด็กก็จะมีในมุมมองประสบการณ์ของเขาที่มีอยู่เท่านี้ เราเป็นผู้ประคอง ตอนนี้ไม่อยากบอกว่าเป็นผู้ปกครองเท่านั้นนะคะแต่เราเป็นผู้ประคองที่เดินเคียงข้างอ่ะเขาจะซ้ายเขาจะขวา จะเซตรงไหนก็คือเราประคองเขาอยู่ข้างๆค่ะ เพราะงั้นความท้าทายก็จะมีทั้งท้าทายในการเลี้ยงดูลูกนะกับความท้าทายของพ่อแม่เองด้วยกับตัวเองนะคะกับตัวเองคิดว่าทุกอย่างมันมีทางออกนะคะ ทุกอย่างมันมีทางออกถ้าวันนี้คุยกันแล้วยังไม่เข้าใจต่างคนต่างมีอารมณ์ก็อาจจะสงบไว้ก่อน แล้วมีโอกาสก็เข้าไปใหม่ อะไรที่พ่อแม่รู้สึกว่า พูดไปแล้วด้วยอารมณ์ความรู้สึกแล้วมันคืนไม่ได้เนี่ย พ่อแม่สามารถที่จะพูดขอโทษลูกได้นะคะ ขอโทษนะลูกสิ่งที่แม่แสดงออกไปเมื่อกี้น่ะมันคุมอารมณ์ไม่ได้จริงๆนะลูก เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือใช้ภาษากันแต่ละครอบครัวมีลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ
อืม
พ่อแม่เป็นคนที่ทรงพลังที่สุดค่ะสำหรับลูกนะคะ การที่เราจะมอบความรักแล้วก็สร้างเขาขึ้นมาให้เติบโต ด้วยคุณค่าในตัวของเขาเองด้วยความภาคภูมิใจให้ลูกๆได้เติบโตนะคะอันนี้ให้พ่อแม่เนี่ยได้เป็นแบบอย่างให้กับลูกของเราไม่เปรียบเทียบลูกของเรากับใคร นะคะแต่เปรียบเทียบสิ่งที่เราได้สร้างลูกมาจากวันวานถึงวันนี้และวันข้างหน้าเนี่ยว่าประเมินดูว่าลูกของเราเป็นอย่างไรกันบ้าง นะคะพ่อแม่เป็นผู้ฟังที่ดีให้สำหรับลูกอยู่เป็นเพื่อนลูกเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นมองให้เห็นมุมของลูกอันนี้จะทำให้เราได้รู้จักลูกเข้าใจลูกมากขึ้นนะคะที่สำคัญคือพ่อแม่ต้องรู้และเข้าใจตัวเองให้มากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ
อืม
ก็เป็นกำลังใจ ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะทุกๆท่านเลยหรือเป็นผู้ปกครองคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาที่ฟังอยู่นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะไม่มีหลักสูตรไหนที่จะสอนเรื่องการเป็นพ่อแม่ ที่ชัดเจน แบบเป็นทฤษฎีเข้ามาเลยนะคะแต่มีเพียงหลักสูตรของเราเท่านั้นค่ะที่เราจะเรียนรู้และฟังแล้วก็ปรับใช้ในชีวิตของเรา ร้อยพ่อพันแม่ ร้อยลูกพันลูกนะคะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเรารักและเข้าใจลูกในแบบที่ลูกเป็น รักและเข้าใจตัวเราเองแบบที่เราเป็น สร้างความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ยไม่ว่าลูกจะมาแบบไหนท้าทายแบบไหน รับมือได้แน่นอนค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณดร.สุภาพรศรีธัญรัตน์ พ่อแม่ยุคใหม่เลี้ยงลูกอย่างไรในยุค 5G เราเป็นผู้ประคองนะครับ ตั้งความหวังได้ ความคาดหวังได้ แต่อย่าไปคาดจนกระทั่งเขา <laughs> นะครับ รัดจนกระทั่ง เป็นเรื่องที่ทำให้ลูกเนี่ยได้อึดอัดมากจนเกินไปนะครับ ฟังให้เป็นนี่เป็นจุดสำคัญเลยนะครับ รู้จักจัดการตัวเอง มีความเข้าใจเป็นตัวอย่างที่ดีซึ่งมีค่ากว่าคำสอนนะครับ เราก็จะสามารถเป็นพ่อแม่ยุคใหม่ที่เลี้ยงลูกได้สดใสในยุค 5G ครับ